ก็ไปมาหมดแล้วกัมพูชา
ไม่ที่ไปบ่อยเขาไม่ให้อยู่
ลาวพม่า มาเล
ไปนี่เขาก็ไล่หนี
อ๋อเหรอ
ก็
เอายังไงเดี๋ยวช่วงนี้เราให้พี่ปอยฝ้ายเขา
พาเที่ยวรอบบ้าน
ดีไหมเตี่ย
พาไปเลาะก่อน
พาไปเลาะ
พาไปเที่ยวว่า
พาไปเลาะ
ครับผม
บอก
บ้านเนี่ยมีอย่างเนี่ย
บอก บอกเป็นตาบ้านละ บอกเป็นตาบ้านพื้นที่หลาย
หลายอยู่เลาะเลย
มันลอยตารางหนึ่ง
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว อย่างปีที่แล้วเนี่ยผมติดตามทาง Facebook ของไอ้
ครับ
ครับ
ลงงานเดินสายไปทางสปป.ลาวหรือว่าประเทศลาว
ครับ
บ้านพี่เมืองน้องเฮาไปทั่วเกือบทุกแขวงทุกจังหวัดเลยมั้งเนี่ย
ประมาณ 2 ปี 2 ปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
ไปแทบทุกแขวงเลย
ไปทุกแขวงเลยบ่
ครับ
การต้อนรับหรือว่าแฟนคลับทางนุ่นเป็นจังไดไอ้
ครับ
ดี
เล่าให้ฟังเนี่ย
ดีครับเป็นพี่น้องเพิ่นแบบว่าคล้ายๆว่าเพิ่นเคยติดตามตั้งแต่ ในแผ่น
อยู่วง
VCD เนาะ
VCD
อ๋อ VCD
เพิ่นก็อยากเห็นตัวจริง
ตั้งแต่ โอ
แต่กี้เพิ่นยายยงยายจื้นเออ
้ เอ้จื้นเอ้แหลม
ครับแต่กี้ต้องยอมรับว่าเสียงอีสานเฮาแบบ
อยู่น้ำกัน โอ้โหฟีเวอร์
ครับโอ้สุดยอดฟีเวอร์เลยต้องยอมรับครับ
ครับฮอด ฮอดเวียงจันทน์อีหลี
ครับ
ก็ เป็นเขาเรียกว่าอิทธิพลต่อ
โอ้โหครับครับครับ
ถึงฝั่งนู้นเลย
แม่น
ใช่ได้ยิน
นะครับ
ไทยกับลาวเฮามันสิมีอิทธิพลต่อๆกัน
ต่อกัน
ขนาดบ้านเฮาก็ยังเอาเพลงลาวมาร้อง
ครับ
มาดังคัก
แมน แมน
ดังครับ
หลายเพลง
ครับ
ครับ
อย่าง
การไปกับการต้อนรับกับอบอุ่นดีครับพี่น้องเพิ่นมักธรรมชาติเพิ่น
อบอุ่น เรื่องของเรื่องอ่ะการเว้ากันจาค่ายกัน
ครับ
กินอยู่ค่ายกัน
แม่น อืม
พี่น้องทั้งนุ่นฟังเพลงทั้งนี้เบิ่งข่าวทั้งนี้เสพ ทุกอย่างไอ้เกี่ยวกับข่าว เกี่ยวกับวงการ
ครับ
ของบ้านเรา
นักร้องศิลปินโดยเฉพาะ
ครับ
ก็
ศิลปินอีสานหมอลำเนี่ยโอ้ยมักคัก
ครับ
ครับ
เสียงอีสานนี่เป็นหนึ่ง
อืม
แต่ว่าทั้งพุ่นไปทั้งพุ่นหน้าเวทีนี่ค่อนข้างจะระวังคำเว้าแหน่
ในนั้น
ครับ
โอ้เออเออเออ
บ่ให้ บ่ให้ลามก
โอ
ถ้าบ่เน้น
อ๋อ
้
ไม่ได้
บ่เน้น
นะครับตรงๆทางนั้น
เลยครับไม่ได้เลยครับ
ผมยังชอบเลยผมยังแบบก็ยังมีความแบบว่า
ครับผม
วัฒนธรรม
สาบานได้บ่มีผัวอิหยังแบบประเภทแบบผิดศีล
ไม่ได้เลย
ได้บ่
ห้าอะไรแรงๆเนี่ยไม่ควรพูด
อ๋อบ่ได้
อ๋
ไม่ได้เลย
อ๋อ
ต้องระวังตรงนี้
ต้องระวังตรงนี้ด้วย
อต้องระวัง
อืม
มันเป็นวัฒนธรรมของเขา
จะไปพูดจาแบบไม่สุภาพบ้านเขานี่ไม่ได้เลย
ใช่ใช่ครับมันยังมีอยู่ เดินกายพระกายพระกายสามเณรกายสงฆ์นี่ก็ยังแบบนั่งลงอยู่
อ๋อ
แต่บ้านเราไหลชนไหลเลยก็ยัง
ใช่แม่ครับ
มันจะเป็นต่างกันอยู่ต่างกันอยู่
เออย่างสีส้นฮอดพระผู้แรก
เนาะ
ครับผม
ผู้มือนี่ หน้าเวทีเด้อไอ้แฟนคลับหน้าเวทีแตกต่างกันบ่มีตีกันบ่
บ่บ่บ่
บ่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ห่วยบ้านเฮาคือจักหน่อยเบิ่งหน้ากัน เหยียบ
ครับผม
เหยียบ หลองตีนกัน
อ๋อ
รองเท้า
ครับมี
<laughs> สู่ใส่กันแล้ว
เออ
บ้าน
บ่มี
บ้านเรานี่บางทีก็นักร้องก็ลงไปตีไปเปิดเองเลย
แต่ก็ถ้าตีกันก็น่าจะกฎหมายเพิ่นแห้งเนาะ
อ๋อครับแมนอยู่
ครับอ๋อเขาบ่ค่อยมีว่างั้นน่ะเนาะไอ้เนาะ
ของประเทศลาวนะ
แบบว่าโอ้นั่นนะ
เห็นผมเห็นแบบเขาจ้างไปก็สิเป็นแบบขายบัตรแม่นบ่อ้าย
ขายปี้ขายบัตร
เขาเอิ้นว่าปี้
ครับ
โอ
อ๋อ
้
1,200
เอ้าเขาคือเว้าปี้ได้
เออ
เป็นกีบป่ะ
ซั่นบัด
ฮะ
ปี้เว้าบ่ได้นะปี้นี่
บ้านเฮาบ่ได้ดอกบ้านเฮา
บ้านเฮาบอกบ่ได้
ปี้ก็คือบัตรครับท่านผู้ชมครับอย่า
อ่า
อ๋อเอออย่าไปคิดอย่างอื่นครับผม
ไปคิดอย่างอื่นครับไม่ใช่ว่าปี้
เป็นปึกเป็นปี้
เออเป็นปี้เออเป็นปี้เอ้ย
อ๋อเป็นปี
เฮ้ย
เป็นปี้
ปี้มันเป็นจังซี่มันบ่แม่นจังซี่
ที่
เออ
มันบ่แม่นจังซี่
เนี่ย
เออ
ถ้าภาษาไทยก็เป็นเล่มๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเล่ม
ขายปี้ขายบัตร
อ๋อเป็นปี
ครับ
ขายปี้ขายบัตร
เอ๊ะรู้สึกจะรู้เรื่องทางลาวเนี่ย
สนใจเลยสนใจเลยครับ
เอ
สนใจครับผม
ได้ยินคำว่าปี้
รู้สึกว่า
ไม่ใช่คือภรรยาผมหลวงพระบางครับ
อ๋อ
อ๋อมี
ภรรยาเป็นคนลาว
นาน
<laughs> อ่า
นานแล้วว่าแล้ว
ภรรยาเป็น
ภรรยา
นี่
อยู่
ผมหลวงพระ
ครับผม
ที่หลวงพระ
ผิวขาว
บาง
บาง
เด้อพี่น้องทั้งสปปลาวหลวงพระบางนี่
ครับอ๋อ
ครับ
คนขาวคนภาค
ผิวขาว
ขาวแมนแมน
เหนือเนาะ
ครับผมภาคเหนือ
อ๋อ
แฟนพี่อั๋นก็แฟนตาอั๋นเนี่ยก็ขาว
ครับ
ขาวไหม
ครับ
ขาวเพราะ
ไปดู
ครับ
เฮ้ยพูดดีๆนะ
ก็
เอายังไง
ไม่เขาก็มาบ้านผมอยู่มาทานข้าวมา
อ๋อคือ
ครับ
อะไรกัน
เราเห็นเราเห็น
ก็เจอครับมาทานข้าวมาอะไรกันก็ยังอันขัวหนูมาให้ผมกินอยู่เลย
ครับผม
เออเฮ็ดแซ่บเฮ็ดแบบ
เออแต่เขา โอเห็น
เฮ็ดอาหาร
เราเล่านี่
บ้านนี้ไอ้บ่เป็นโทษหรอกพี่ไม่ใช่คนอีสานใช่ไหม
แซ่บ
ผมไม่ใช่ครับผมเป็นคนภาคกลางครับผม
อืม
แต่ว่า
ภาคกลางหรือภาคเหนือ
ก็พอได้
ก็พอได้พูดอีสานก็
ภาคกลางครับ ก็ได้ แฟนเป็นคนลาวมันก็เลยพอได้ภาษาอีสานภาษาลาวมาบ้างครับ
ครับ ภาษาโดยอย่างนี้นะ
ครับโด
เออนะ
ก็ดี
ยขน้อยอ่
เอ
คือ
อ
า
คือตะกี้ครับ
ไปพี่ไปกี่รอบแล้วอ่ะเปลี่ยนจากพี่ไปฝ้ายแล้วพี่ไปกี่รอบแล้วไป
เอา
ไปลาวอ่ะ
จะเริ่มอ่านกันเองแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
ลาวนี่จะให้ผม บอกว่าไปกี่รอบแล้วโอ้โห
ครับ
อ่ะโอเคโอเคโอเคโอ
20 ปี
เอาแล้วพอ
เค
นับไม่ถ้วนแล้ว
เอาเปลี่ยนอ่ะ
โอ้โห
ครับแต่ว่าในประเทศลาวนี่ผมไปมาเกือบจะทุกจังหวัด
ครับผม
อ๋อเขาเรียกว่าแขวงเนี่ย
จะก็ไป ครับผม
ไม่เชื่อนะเนี่ยบอก
นี่
นะฮะ
พูดทุกจังหวัด
เขาไป
ก็ทุกแขวงทุก
เขาต้องเรียกแขวง
คือเขาเดินสายคือเราอยู่กับกองถ่ายอ่ะ
แขวงนะฮะ ผมเดินสายเหมือนกันครับ
อ๋อไปกองถ่ายเหมือนกัน
กองถ่ายแล้วข้ามไปถ่ายใช่
ข้ามไปถ่าย
ครับ
อ๋อ
ละครบ้าง
สบายดีอะไรนะ
ครับผมเดินทาง
สบายดีหลวงพระบาง
โดยสบายดี
เนี่ยโดยแล้ว
อ๋อพี่ก็ไปถ่ายใช่ไหม
เริ่มโดยแล้วเริ่มโดยแล้วครับผม
ครับ
อืม
นี่แหละเพราะสบายดีหลวงพระบางไงครับก็เลยถึงได้
อ๋อ
เพื่อได้แฟนมา
ก่อนครับ
ก่อนได้ก่อน
ครับ
ก่อนจะสบายดี
แต่ไอ้สบายดีหลวงพ่อบางเนี่ยคือผมก็อาจจะมีบ้างทุกแขวงอะครับ
แบบ
นี่ออกรายการนะ
มีบ้างครับ <laughs> อุ้ย
ออกรายการนะครับเดี๋ยวมีปัญหาแน่นอนครับผม
อ่ะเปลี่ยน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 เดี๋ยวมีปัญหา
อยากจะเป็นลูกหลานทุกแขวงเนาะ
ครับผม
ครับมีลูกมีหลานทุกแขวงครับ
โอ้โห
ธรรมดานะนี่นะ
เดาได้
แล้วอ้ายเดี๋ยวกี่คนครับ
อืม
จักแขวง
เขาเป็นคนกัน
<laughs>
อืม
ว่าได้ก็
อ่า
แซวเล่น
เดี๋ยวเลย
บัดเนี่ยเห็นแฟนคลับ
โอ้ปตกของโดนแล้ว
<laughs>
บอกแล้ว
นั่นไงกำลังสิไปต่อเลยเด้อนี่
เออ
ครับ
คุยกันเลยครับ
ขำๆนะครับสนุกสนุกพี่น้องครับแต่ว่าถามเพิ่นต่ออยากให้เพิ่นเล่าให้ฟังอะนะแบบบรรยากาศอะนะพี่น้อง
ครับ
ตอนเช้าเห็นไปน้ำตกไปอีหยังจังซี่
โอ้ยธรรมศาสตร์
ธรรมชาติผมเห็นลงเฟซแล้วล่ะ
เห็นนั่นภูเขาก็จอดรถเห็นน้ำตกก็จอดรถไทยโอ
ครับ
ต้มปลาคอเนี่ยแกงไอ้ปลาเคิ่งปลาข้าวปลา
้ย เออ ป่าคั่งป่า
ปลา
ข้าง
เคิ่ง
คัง
แล้วก็ปลากดเห็นเพิ่นลง
เนี่ย
โอ้โหเป็น
อืม
อากาศ
โอ้ยเป็นตา
ตาแซ่บ
หนาวๆ
แซ่บกันเนาะ
บัดนี้ ปฏิไปนั่งรถโฆษณานำเพิ่นเด้
ครับ
เออ
อ่า
ทางภาคเหนือนะ
เออเออเออแม่นแม่นเออ
โอ้ไปนั่งพร้อมเด้
ทางภาคเหนือเขาเรียกไปนะเมืองเงินอะไรอ่ะ
ทางภาคเหนือลาวภาคเหนือของ
เชียงเงิน
บ่อแก้ว
ลาว
อ๋อ
เชียงเงิน
อะไรอ่ะ คำ
เชียงเงินใช่ไหม
กับบ่อแก้วอะไรนะบ่อแก้ว
บ่อแก้ว
บ่อ
บ่อ
ตรง
แก้ว
แก้ว
แขวงบ่อ
ข้ามกับ
อ๋อ
แก้ว
ครับ
ตรงข้ามกับอำเภอ อะไรบ้านอะเชียงของอ่ะ
เชียงของอยู่เชียงของครับ
ใช่อันนั้นไปมาแล้ว
เชียงคำเชียงเงินเชียงของเชียงแสน
ก็คนไทยก็ไปเปิดร้านอาหารอยู่ตรงนั้นไง
อ๋อ
คนไทยคนอีสานบ้านเฮาก็ไปเปิดร้านลาบก้อยอยู่หั่น
ครับ ไปลงทุนที่นู่น
แต่ลงทุนเพิ่นก็ย้ายไปหลายปีแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
ไปเป็นมีเมียจังซั่นล่ะไปเฮ็ดธุรกิจอยู่พุ่น
ครับผม
อ๋อ
อืม
ลาวกับไทยพี่น้องกันพี่น้องกัน
ก็ไป ก็ นั่งรถโฆษณาก็ไปน้ำพุน้ำเขาเป็นหมู่บ้านอีก้อก็ไปนะ
โอ้เป็นตะม่วนเนาะครับ
แบบ แบบเฮาหยังเขาเอิ้น
เผาไอ้
แบบเช่าหยังเนาะ
แถวแถวนั้นมันจะอยู่
เผาทางคือทางภาคเหนือนั่นมันบ่
อาข่าไหม
แถว
เผาอาคา
มันจะมีโอ้เขา
แบบเพิ่นสิมีหม่องอัน
เรียกหลายแบบนะม้ง
มีหม่องอันนั่งให้ลูกสาวมา
มง
อ่าม้ง
จีบเป็นขึ้นเหล้านี่ให้ผู้บ่าวไปจีบลูกสาว
เอาเตี้ย ปัดโท
เอาถ้าอย่างนั้นก็เผ่า
เขาอะไรอะ
เขาเรียกอะไร
ไอ้ที่ว่า
อะไรนะ
เอาให้เวลาคิด1
ไอ้ที่
ชั่วโมง
อ่า
ไอ้ที่ว่าไอ้ภาษาอะไรก็เรื่องก็เรื่องอะไร
เอ้า
บอก
กะเหรี่ยง
บอกไม่ได้บอกภาษา
คล้ายๆบอกกะเหรี่ยง
บ่แม่นภาษาบ้าน
กะเรื่อง
ลาว
มู
เรา
เทิง
เซอร์มูเซอร์
เออก็เลย
เออไปจั่งซั้นล่ะ
อ่ามู
คล้ายๆคล้ายๆแบบ
ลาวเทิง
เซอร์
อะไรอะไร
โฆษณาแล้วพี่น้องเด้อมื้อแลง
เพราะว่า ครับ
อ๋อ
ถ้ามูเซอร์อาขาแถวนั้นเขาจะเรียกพวก ลาวสูงจะอยู่แถวนั้นแถวพยัคฆบุรี
ใช่
อืม
อ่าแถวนั้น
แต่ถ้าเหนือจริงๆยอดคนมาชมเรา อาจจะไม่เยอะ
ครับ ครับ
อาจจะน้อย
อืม ครับ
การประชาสัมพันธ์
อ๋อ
มันเพราะว่า
มันยาก
คนพื้นที่มันสิตรงข้ามกับมันสิอยู่ระดับภาคเหนือของเรา
อ่า
มันสิเป็นวัฒนธรรมมันสิคล้ายๆกันเดะทางนั้น
อ๋อ
ใช่บ่
อ๋อ อ๋อวัฒนธรรมต่างกันที่บ่ชินเคยกับอีสานเท่าไหร่
มัน แม่น
อ๋อความนิยมบ่คือกัน
ถ้า ถ้าเวียงจันทน์ลงไปล่างนั่น
แมนเบิดเลยลาวอ้อยต้อย
ลงไปทางอุบลน่ะ
อ้อยต้อย
อ่าไปปากเซ
แฟนคลับเยอะ
แฟนคลับเยอะก็คือไว้
ปากเซครับ
ใช่
เขาว่า
จากเวียงจันทร์ลงไปปากเซ
คันตรงข้ามอุบลก็สิเว้าคล้ายอุบล
ครับ
คล้ายๆกัน
ครับ
แม่นบ่มันสิคล้ายๆกันดอกระหว่างกั้นแม่น้ำโขงอะ
ครับ
อือฮึ
คำพูดวัฒนธรรมมันจะไหลหากัน
อ๋อ
อาจสิมักหมอลำคือกันมักลูกทุ่งหมอลำถ้าไปทางเหนือก็อาจสิมักเพลงแบบชาวเหนือไปเพลงแบบดอยแบบอะไรไป
แม่น เออ
อ๋อเป็นแนวของเขา
เออ
เห็นไหมช่องลาวผมเคยกดเข้าไปดูแล้
ลำ
ครับ
วจะมีภาษาลาวสูง
เพลงซ้อเพลงหยังไปทางเหนือ
ยามโชเจ้า แบบนี้
เพราะว่าพอเลยจากเชียงแสนสามเหลี่ยมทองคำไปแล้วปุ๊บทีนี้เขาเข้าติดกับเขตพม่า
เกี่ยว
นี่ต้องถามผู้เรียบรู้
แล้ว เขาก็จะ ถือ สิบสองปันนาและพวกไทยใหญ่ ก็จะเป็นประมาณนั้นไปแล้ว
อืม
ก็แถวหลวงน้ำทาขึ้นไป
เออหลวงน้ำทาไปบ่อย
ครับประมาณ
อ๋อเห็นไหมเนี่ย
ผ่านบ่อยหลวงน้ำทาเออ
นั้นก็จะเป็น
แม่น
อ๋อ
สิบสองปันนา
บ่อ้าย
หลวงน้ำทาแมน
ไทยใหญ่ ติดจากจีนและติดจีนติดพม่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นขนบธรรมเนียมเขาวัฒนธรรมของ
ลง
อันนี้เคยไปฝั่งจีนนะ
ทางฝั่งเขาแล้ว
ไปโฆษณามันติดฝั่งจีน
ครับ
ติดป้ายไว้ชายแดนรักแดนไปถ่ายรูปมาแล้ว
ติดกันเลยเหรอ
อ๋อเออเออเออ
โอ้โหกูมาขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ไกลมากแล้ว
ครับ
เออ
ก็อีกเมืองหนึ่งจะไปถึงเวียดนามเลยนะจะไปถึงทะเลเวียดนาม
สำเหนือครับถ้าเวียดนาม
เขาข้ามมุกดาหาร
อ๋อถ้าข้ามมุกดาหารนี่ก็ทาง
มันมีอีหยังกันบ่อ้าย มีอีหยังกันบ่
ไอ้นี่ไง
ลาวมันลาวแล้วมันจะไปทะเลเวียดนามอีกมุมหนึ่งน่ะ
ไอ้บ้าน
คำม่วน
เออ
คำม่วน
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 เมือง
เข้าไปจากทางคำม่วน
คำม่วนถ้าไปฝั่งถ้าไป
อยู่คำม่วน
นั่นน่ะ
โซนคำม่วน
ครับทะลุออกเวียดนามจะใกล้เป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุด
ผม ใช่ใช่
ครับคำม่วน
ที่ทะลุเวียดนามใกล้ที่สุดนะครับจากไทยไปเนี่ย
แขวงคำม่วน
เมืองเพียหรืออะไรสักอย่างก็จำไม่ได้
ครับผม
อ่าฮะ
ไปทางโน้นอ่ะ
เอ๊ะ
ครับ
ไกลมาก
เอ๊ะนี่คุณนี่ปัญหาเนี่ยให้ข้ามไปทำหนังที่ฝั่งลาวนี่ก็ไปเอาวัฒนะ
เออ ไปทั่วที่ทั่วแดนอ่ะ
ไปเอาอะไรเข้ามาหมดเนี่ย
ก็ไป ผมไปมาเยอะมากหลวงพระบางผมไปมา3-4
เขาข้ามไปหมด
ครั้งแล้ว
ไปผูกสัมพันธ์ AAC อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ครับ สัมพันธ์นี่ผูกมาหมดเลยโอ้ไปก็บ้านพ่อตาแม่ยายผมจริงๆก็
<laughs>
น่ะยาวเลยเห็นไหม
อยู่
คำว่า
ทีนี้
ครับผม
บ้านเมืองสิงห์
เออ
อยู่เมืองสิงห์
เออบางสิ่งก็ไปแล้ว
อ่าเมืองสิงห์ก็อยู่หลวงพระบาง
ใช่ใช่ข้างบน
นะครับ บ้านพ่อตาผมอยู่ที่นั่น
แสดงว่าพี่น้องชาวลาวที่
รวมพล ไอไอเขาเอิ้นหยังเกาะไอ10ประเทศอะนะ
ครับ
ไอ
อาเซียนเอเชียน
อาเซียน10
อาเซียน
อาเซียน
ประเทศโอ้คุณ
อ๋อ
อ๋อครับผมไปนี่
เนี่ยไป เชื่อมสัมพันธไมตรีดีนะเนี่ย
ครับผม
ก็ไปมาหมดแล้วกัมพูชา
ไม่ที่ไปบ่อยเขาไม่ให้อยู่
ลาวพม่า
เขา
มาเล
<laughs> ยังไงนะ
ไปนี่เขาก็ไล่หนี
อ๋อเหรอเอาไป
ก็ไปอยู่ได้ไม่โดนครับ
เออเหรอ
เพราะว่าไปอยู่ได้ไม่โดนก็โดนก่อนครับโดนเขาไล่กลับมาก่อน
ครับ
โดนเขาไล่กลับมาก่อน
อ๋อเดี๋ยวอะไรกลับครับ
ครับจริงๆครับวีซ่าหมดเพราะว่าเราไปทำงานมันก็
เออ
ครับเขาจะมีกำหนด
มีกำหนด ที่จะต้องกลับ
3 วัน3 วันเนี่ยมา
ของผมไป
ไปไปโดนบ่
10 วันไปครั้งละ10 วัน
อ๋อ
10 วัน
ครับเพราะว่ากองไทยเขา
ครับ
ของไทยเนาะ
ตอนข้ามไปเขาจะมีวีซ่ามีอย่าง
ครับ
เออไปถ่าย
ไปเป็นทางการ
ครับ
แล้วไอ้
เออข้ามไปที่นี่
ไปโดนไปเพิ่งได้กลับมาเทื่อนึงเดินสายเป็นเดือนไหมไอ้
บ่บ่บ่
บ่ฮอดเดือนเนาะเป็นอาทิตย์
บ่ แต่ว่าไอเฮ็ดเป็นเดือนแต่ว่าไอเ
เฮ็ด
ต้องทำไปเป็นเดือนใช่
ฮ็ดเพื่อ
อืม
แต่เรากลับก่อนมันก็ได้นะ
กลับก่อนก็ได้เนาะเดินสาย
ไปอาทิตย์หนึง
ครับ
สองสามงาน
ครับ
บัตรเนี่ยร้องเพลงเลยบัตรนี่ ร้อง ตลอดทั้งคืนหรือว่าเป็นแค่ชั่วโมง10เพลงประมาณเนี่ย
ก็
ประมาณ
เริ่มร้องเพลงก็2 ทุ่มแม่น
รับเชิญบ่
แต่ต้องได้ร้องหลายก็อยู่บ้านเฮาอยู่ดอก
อืม ต้องหลายเพราะว่าแฟนคลับตั้งใจมาเบิงเอาให้คุ้มครับปี้
เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
ครับผม
แม่น
ที่ซื้อมา
อ๋อปีที่ซื้อมา
เออ
ปี้ก็คือบัตรอะไรพี่น้อง
ครับผม ครับผม
ครับเพราะว่าค่าบัตรของเราเนี่ย ที่ไปขายฝั่งนู้นน่ะจะแพงกว่าขายฝั่งนี้นะ
จักแสน
โอ้ของเขานี่
เป็นกีบใช่ไหมเงินกีบ
เป็นเงินกีบ
ครับ
จักแสนไอ
3,000 กีบบ่
ฮะ3,000 กีบเห็นไหม
3,000
เท่าไหร่อ่ะ
20 กว่าบาท
บ่แม่นโอ้ยบ่แม่นบ่แม่น
30,000 กีบหรือเปล่าพี่
โทษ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  ประมาณ120 บาทจากบาทไหม
120 บาท
กี่กีบอ่ะ
ก็8,000
8,000 กีบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ถึง
8
แสนกว่า
แสนไม่ใช่พี่ร้อย
แสนละ 400
ร้อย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 ละ4,000
อ๋อเอางี้แล้วกัน
เดี๋ยวห้าห้า
เออ เดี๋ยว ไปเปิด
ยี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อัตราแลกเปลี่ยน
ไม่ใช่เดี๋ยว
20,000 20,000 20,000 กีบนี่ก็เท่ากับ
ผมว่าอย่างนี้ด้วยกัน
100 บาท
คืนเนี้ย คืนนี้คุณอภิชัยเนี่ยกลับไปที่
นะฮะ
อ่า
เมียอีกทีหนึ่ง
เออไปถามเมีย
ครับแล้วก็
เพราะตอนนี้ค่าเงินมันขึ้นไงมันก็เลย
อ่า
เออใช่
เอา
สับสน
กลับไป
ใช่
โทรศัพท์มาโทรหาเมียเลย
ถามเมีย ฮะ
ฮะ
คุณโทรหาเมียคุณก่อนเลย
โทรหาเมียถามเรื่องเงินกีบเลยนะโอ้ไม่
เอางั้นเลยเหรอ ถามเรื่องเงินกีบเนี่ยนะ
เออ
ครับผมเอ๊ะรู้สึกว่ารายการเรานี่จะตามรอย
<laughs>
ลาวไม่ใช่ใช่ไหม
เออไปไหว้หลวงพ่อบางไปไหว้หลวงพ่อบาง
ก็ ไปจะไปหรือเปล่า ครับผมก็ช่วงนี้ก็
ก็
โอ้โห พอฟังไปแล้วก็รู้สึกว่าจะไป
ไปหลายพื้นที่
หลายพื้นที่เหลือ
ไปหลายพื้นที่
ไปแล้ว
เกิน
ครับโอ้โห
ไปหลายแขวง
ไป
ก็แกไปหลวงพระบางเอ่ยแกก็
เออ
เออ
ขึ้นดอยภูสีเอ่ยไปวัด
โอ้โห
เออ
เชียงคำเอ่ย
โน่นโน่นนี่จำแม่นเลยนี่
ครับผม ครับ จำแม่น
นี่แล้วแกไปไหว้ อนุสาวรีย์ร5อยู่ที่ฝั่งเชียง จากหลวงพระบางข้ามแม่น้ำโขงไปอีกฝั่งหนึ่งจะมีอนุสาวรีย์ของร5อยู่
ครับ ครับ
ที่นู่นตอนไปรุ่นไปปราบฮ่อ
รู้ดีเหลือเกิน
อืม
อ่
ครับผม
แน่สม
า
งั้น
กับมีเมียเล่าอีหลี
ครับงั้นก็เอายังไงช่วงนี้เราให้พี่ปอยฝ้ายเขา
เอาไง พาเที่ยวรอบบ้าน
ดีไหมเตี่ย
พาไปเลาะก่อน
พาไปเลาะ
พาไปเที่ยว
พาไปเลาะ
ครับผม
ว่า บ้านเนี่ยมีอย่างเนี่ย
บอก บอกเป็นตาบ้านนะ บอกเป็นตาบ้านพื้นที่หลายเนาะพี่น้องเนาะ
หลายอยู่
มันลอยตารางเด้อ
เลาะเอาเลยเนาะ
เออ
ลอยตารางว่าบ่
แต่ก็เห็นปลูกหันปลูกนี่พาไปเบิงมักอื้อมักเขีย
โอ้ย อ๋อ อ๋อ
ผักขะแยง
เออ
ผัก
ผมเห็นอยู่บักเขียย่าว
อันยัง เออมักเขียเง่า
เออ
อ้าวบักเขียย่าว
ไปเบิงอันข้างโคกพร้อม
ขี้ข้าง
อ๋อ
ขี่ข้างคาก
คาก
ไปไปครับ
ไปไปไป
ไปพี่น้องไป
ผมงั้นไป
ไปไปไปลองลองลอง
ไปเที่ยวรอบบ้าน ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นพามาเบิงมาชมความเป็นธรรมศาสตร์ของบรรยากาศ อันปานทงหน้าบ้านเฮาตัวเนี่ยอันนี้กรุงเทพมหานครเด้พี่น้องเด้นี่
ครับ
ว่าง่ายๆว่ากองเทพนะผ
กู้องเทพ
ใดมากก็มากองอยู่ในกรุงเทพแหละแต่ว่า
โอ้ ย
ขนาดอยู่กองเทพอันยังมี
อืม
อันต้นมะเขีย
เออ
ต้นมะ อัน
มาเขียนเรียน
มะเขือเลนนะครับต้นมะพริกต้นผักอีหยังก็ยังอ้ายลืมเลยลืมซื้อ
เออบักพริก
สารเน
อืม
บ่ ผัก
แมน
ภาษาลาวเอิ้นหยังก็
ภาษาลาว
เออ
สะระแหน่นั่นน่ะ
สาระแหน่เนาะ
อ่า บักสารเน
เออแล้วก็ผักอีหยังก็อ้ายนะ
บักแพ้ว
ผักแพรว
ผักแพรว
ใช่
ปลูก
ผักแพรวผักแวน
ปลูกไว้กินหรือว่าปลูกไว้เบิงไว้ชมเนี่ย
ไปกินน้ำไปเบิ่งน้ำ
ครับผมเป็นความสุข
ความสุข
มัก
มาก
ผมได้ยินข่าวว่าอ้ายเนี่ยมักอันการเกษตรเคยอยากไปเรียน
เขาเอิ้นว่าเกษตรตอนนี้เกษตรพ่อกระเทิน
บ่แม่นพอเพียงเด้
เออ คันว่าพอเพียงบ่แม่นดอกมักโลภเติบอยู่ คันว่าพอเพียงบ่
<laughs> บ่พอจักเทื่อ
มีไผพอเพียงดอก
ยังบ่พอจักเทื่อ
คันปลูกหลายให้อยากได้หลาย
โอ้
หรือตีความหมายพอเพียงบ่ออก
เอาเขาเอิ้นว่าหยังล่ะเมล็ดพันธุ์หรือว่าเอามาจากไส
แต่นำท้องตลาดแหน่นำเขาโคเขาขายนำเฟซแหน่
ตลาดเนี่ย Facebook เนี่ยซื้อมา
เม็ดแปลกๆก็สั่งซื้อมา
ครับ
อย่างนี้กำลังทดสอบปลูก
ไอ้หยังไงไปมาเบิ่ง
นั่งว่ะ
ต้นไม้ที่กินพืชกินได้ในเข่ง
อ๋อปลูกในเข่งในอิหยังเนี่ย
เพราะว่า
บ่ต้องอาศัยพื้นที่หลาย
มันดีบางนึงคือพื้นที่เขาแคบ
ครับผม
ปลูกในเข่งนี่มีประโยชน์ที่ว่าสมมติว่าเขาย้ายไปก็ได้
อ๋อแมนยกไปก็ได้ยกไปทั้งเข่งเลย
เนาะ จัดเราสามารถจัดสวนได้แล้วก็เขาก็เลือกพันธุ์ที่มันสามารถเป็นผลได้กินได้
อันนี้เป็นผลคือ ต้นยังไง
บักซีดา
บักซีดาอันนี้ก็
สีดาจะเป็นผลบักฮุ่งซั่นบ่
บักหอม
เอาหอม
อันนี้อันต้นหอม
คือ ประมาณที่ว่าหม่องใด คือบ่อยากให้เปลียงพื้นที่นะครับเพราะซับใส่
ครับ
อะไรก็ได้ ทุกตารางนิ้วตาราง
ทุกตาราง
ไอ้นี่กันจองบ่ครับ
แล้วแต่ พระขจอง
ว้าเห็นไหมโอ
ภาคกลางก็ตาลปัดฤาษี
้
ตาลปัดฤาษีคันจอง
โอ้ ทำไมใบใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่ๆ
อันนี้
อันนี้มาเองเลยนี่มาน้ำดิน
อ๋
อ๋อน้ำมันน้ำดิน
ปล่อยไว้เลยถ้ามาเองสวยมาก
อ โอ้เข้ามาเองต้นนี้ไหม
ครับ นี่ก็ผักหวานผักหวานผักหวานปลา
ครับ อ๋อผักหวานป้าบ่ไอ้นี่
เอาไอ้เล่เอาเนี้ยตอนมาลง
อ๋อตอนเอาวะค้รับนี่
โอ เพิ่น
โอ้ผักหวานปลา
ครับไปซื้อเพิ่นมาแล้วล่ะอันที่ไอ้พ่อเองก็มีนั่น
โอ้
ใต้ๆนั่นน่ะเป็นเมล็ด
อันนี้บ่ครับน้อยๆนี่บ่ครับ
แม่นไอ้พ่อเองนั่น
โอ้บ่เอง
ไอ้ผักหวานนี่เวลามันแตกกลุ่มแล้วมันจะใหญ่ใช่
นี่ต้นนี่กะแมน
แม่นล่ะแม่น
ไหมครับเนี่ย
ต้นนี่กะแมน
พอสิเอามาเสริมอีกเพราะว่าหม่องนี้สิเป็นสวนผักหวานป่า
อ๋อให้หลายๆต้น
คือว่ายังไง เอาให้แบบว่าได้แกงเลย
อ๋อ
เพราะใหญ่พี่ใหญ่น้องก็ใหญ่ไป
เออ
เพราะตอนนี้เอามาลงได้หลายต้นเติบแล้ว
อันนี้ต้นนั่นกะแมนน่ะ
แต่ผมชอบอันเนี้ย
แม่น
ผมชอบอันเนี้ย
ต้นนั่นกะแมน
พันไร้ใบเนี่ยครับ
ตัดออก
ต้นบักเขือเง่าเนี่ยครับไร้ใบจริงๆมีลูกอย่างเดียว
ครับ
เสือยาว อันนี้ผมมีลูกบ่มีแต่ลูก
เบิ่งมาวันจระเข้ยักษ์บ่
โอ้
จระเข้ยักษ์
ยักษ์อีหลีเด้
พันใหญ่จริงๆ
ใหญ่อีหลี
อยากได้บ่ล่ะนั่น
ครับผม
แม่ก็รู้สึกวันนี้เราได้เขาเรียกอะไรได้ความรู้
ได้ความรู้ได้ความเป็นกันเอง
ครับ ครับผม
ได้ความสนุกสนานแล้วก็มีทั้งสาระ
ครับผม ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่สาระ
ส่วนมากจะไม่สาระ
<laughs>
เยอะเยอะ
ครับผมครับ
ครับผมก็อย่างน้อยก็ได้มาทักทายพูดคุย
ก็ เนาะ ครับ
ให้แฟนรายการเที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรได้ชมชีวิตของปอยฝ้ายเป็นกันเอง
ครับ ครับพี่ปอยฝ้ายครับครับ
ครับผม
อย่างน้อยแฟนๆก็ได้รู้ว่าผมมีช่อง YouTube
ครับ
ครับผม
ของตัวเองเนาะ
ผมมีช่อง YouTube
ครับ
ช่องปอยฝ้ายมาลัยพร
แมน จะได้ติดตามแล้ว
ครับ
แมน
ก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวหายคิดฮอดหายคิดถึงกัน
ครับ ครับผม
ครับผม ก็ท้ายสุดท้ายเนาะ
ครับผม
ขอบคุณเจ้าของบ้าน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสุดท้ายครับโอ้โห
ครับผม ฮะ
นี่
ครับผม
อันนี้ผมมีของฝาก
ของดีมาฝาก
ใช่ผมมีของดีมาฝากพี่ปอยฝ้ายด้วยครับ
อ๋อมาฝากพี่ปอยฝ้ายแหม
อ่ะ อันนี้
คนเล่นของอีกแล้ว
โอ
อันนี้หลวงพ่อบุญ้ลือเขมโกพยัน
ครับผม ครับผม
อ่ะพี่มอบ
จักรพรรดิเรื่องลือนะครับ
ครับผม
ครับ
ผมมอบโอ้สองแผ่นเลย
ก็
สอง
อ่ะมอบ
มอบ
แผ่นเลย
ให้อ้ายไปเลย
ให้พี่ไปฝ้ายเลยเนาะ
ปึ้ง
ครับ
ครับ
ครับผมก็เป็น
ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ด้วย
แล้วก็นี่
ครับผมเป็นของขวัญเนาะ
สาธุสาธุ
ครับผม
ครับนี่นะครับ
มาเอาไว้ก่อนพี่แสงอ่ะ
สอง
ครับผมถือไว้ก่อนเนาะครับผม
อันนี้เป็นเหรียญ นะหลวง
เต่าหลวงปู่สุขยโสธโร
เหรียญเต่าหลวงปู่สุขยโสธโรรุ่นปลด
อืม
ครับผม
หนี้สุขใจ
ครับ
ครับผม
ครับผมปลดหนี้สุขใจ
งามงามงาม
อันนี้มอบให้อีกครับ
โอ
มอบให้หมดเลยครับ
้ ยขอบคุณมากครับเบิดเลยบ่
เบิร์
ครับผม
หมดเลยครับทั้ง
เลยครับ
นี
สา
ชุดเลย
่ทั้งชุดเลย
ธุโอ้มีกี่สีนี่
ปลดหนี้สุขใจอันนี้ทอง
มีทองกับเงิน
อันนี้เงิน
ครับผม
จ้ะ
ครับ
ทองคำ
ทองกับเงินครับอันนี้ทองคำแท้นะครับที่
กับเงิน ครับ
นี่
มอบให้นี่เรา
อันนี้ให้เลยเปล่าเนี่ย
อันนี้ให้เลย
ครับอันนี้เลยให้เลยครับผม
อันนั้นไม่ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้เป็นครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เต่าหลวงปู่สุขยโสธโรเ
ครับผม
โอ
กจิแห่งหนองบุญมาก
้
นี่ครับ
โคราชครับแล้วก็หลวงพ่อบุญลือ
อ้าว
ครับ
มอบให้อ้าย
ถ้าพี่น้องอยากบูชาเห็นไหนนี่
บูซ่ากะบ่มีบูซ่าครับ
อ๋อ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
บ่
ครับผมหมดแล้วหมดเลยครับหาบ่
ครับ
สาธุ
ได้ครับผม
โอ้โหเป็นไงครับ
อ๋อเป็นไงครับ
นะ
หมดเลยจริงๆครับ
เนี่ย
ครับผม
ตอนนี้หมดเลยไม่มีเหลือเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
เพราะว่ากระแสท่านแรงมากครับ
แต่
ใช
นอกจากไป่ที่วัดอาจจะมีนะครับ
ที่วัดอาจจะ
เออ
วัดแสนสุขสันติธรรมอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา
มี
ครับแล้ว
อ๋อน้องบุญมาก
นะครับ
ก็ของหลวงพ่อบุญลือ
แล้วหลวงพ่อบุญรือนะครับที่อำเภอท่าเรือวัดจำปานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรานี่เองนะครับ
ครับผมครับ
ครับผม สุดท้ายสุดให้ช่วงปีใหม่อยู่ช่วงนี้ยังมกราอยู่ให้อ้ายเพิ่น
ครับ อ๋อยัง
ยังไม่พ้นเดือนครับ
ครับผม
อวยพรปีใหม่ให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของรายการเฮาครับ
ครับ
ครับผมก็ขอให้พี่น้องชาวไทยครับ
ครับผม
ผ่านพ้นภัยโควิด
ครับ
ขอให้มันห่างหายไปจากโลกนี้ไปเร็วๆ
ครับผม
สู้ไปด้วยกันครับ
ครับ
เอาสักวันมันต้องสว่างนะครับตอนนี้มันถึงพังโคนอยู่
ว่าแล้วหันมาแก้
โอ้
ว่าแล้ว
โอ
เอาสู้ๆครับ
้ ใกล้แล้วสว่างแดนดิน
ครับผม
เออ
ครับ
5 บาท 10 บาทก็เอาไปเถอะ
5 บาท 10 บาท
ครับผม
ครับก็ติดตามกันนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่ไปฝ้ายก็ยังเหมือนเดิม
ทางช่อง ครับ
ขอฝากติดตามของพี่ไปฝ้ายนิดครับช่อง
ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับแล้วก็เพจปอยฝ้ายเบญจมาลัยพร
มีอะไรบ้างครับ ครับแล้วก็ครับ ครับ
ครับผม
ครับผมของพวกเราก็คือช่องเที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรช่อง
ครับ
ครับเหมือนเดิม
YouTube นะครับ
ผม
ครับผม
ครับ
รายการนี้เป็นรายการเล็กๆครับแต่ว่าด้วยเนาะ รายการเล็กๆแต่เราก็นำเสนอสิ่งที่ดีนะครับ
ใช่
ใจใหญ่
ใจใหญ่
เล็กแต่ใจใหญ่
<laughs> เสนอสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ให้ประโยชน์แก่สังคมด้วย
ครับ
ครับผม
นะครับ ก็มีอะไรจะทิ้งท้ายไหมครับก็
ก็คงจะลาสุดท้ายแล้วนะ
อ่าฮะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
ครับผม
รายการพวกเราตลอดเวลา
ครับผม
คอยสับตะไคร้
ครับ
คอยเป็นกำลังใจคอยแชร์ให้กับพวกเราวันนี้มาเยี่ยมเยือนบ้านพี่ปอยฝ้ายขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้าพาไปไหน
ไม่รู้ครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวอาจจะ
เพราะเราไปไหนเราไม่เคยบอกใคร
แบบเซอร์ไพรส์ครับ
แบบเซอร์ไพรส์
รายการเที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ